ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะครับ สาระของรายการยังคงเป็นรายการอาหาร แต่หลายคนจะโจษจันว่าเราเป็นรายการตลกขบขันสนุกสนานบันเทิงก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ผมว่า
แล้วแต่จะ
นะฮะ
อันนี้อันนี้มันเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอะที่มัน
คิดเลย
ครับ
จะมีทุกเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราบ่ายๆอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นเพื่อนคุณผู้ชมเป็นหนังสือที่
ใช่
อยู่คู่คุณผู้ชมเวลา
ไม่แต่
คือพูดตรงๆนะ
ทานอาหาร
ครับ
คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะคุณผู้ชมจะให้พวกเราเป็นอะไร เราเป็นอะไรก็ได้
ครับ
แต่ขอให้อยู่ใกล้ๆใจของคุณผู้ชม
เอ้ย
จริงครับเราอยากให้ทุกท่านมีความสุข
อาย
ได้
ครับก็ชีวิตมันจะไปเหงาจะไปเศร้าอะไรกัน
ครับ
ใช
นักหนานะเขา
่
ครับ
ก็บอกกันแล้วจริงๆว่าการทำจิตให้รื่นเริงเบิกบานนะฮะและอยู่ในกุศลธรรม
ใช่
ครับ
คือถ้าเกิดว่าเรามองอะไรแล้วรื่นเริงเบิกบานมองอะไรแล้วเป็นสุขเนี่ย
ครับ ครับ
มันดีกว่ามองอะไรแล้วมันเป็นทุกข์บางทีเราเห็นอะไรไม่ถูกใจก็จริงนะฮะ
ครับ
เราต้องดูด้วยว่าเราแก้ได้หรือเปล่าถ้าเราแก้ได้ก็แก้ซะแต่ไม่ต้องทุกข์กับมันอะไรที่เราแก้ไม่ได้อย่าไปนั่งทุกข์อยู่เพราะ
ครับ
ครับ
มันจะทำให้ตัวเราอะ อยู่ในสิ่งซึ่งเรียกว่าอกุศลกรรมมันเสวยจิตเราอยู่อย่าให้มันเสวยเรานะฮะ
ครับ
ฮะ
เราต้องเสวยมันมาเสวยกัน
ครับโอ้
เดี๋ยว
เลย
ย
เดี๋ยว
ยังยังยัง
ไม่ใช่อันนี้เราเอามาให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสแบบนี้บ้าง
เรา เราเรามีที่ทำ
ใจเย็น
มีทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
พิซซ่า อันนี้ไงนี่ไง
ๆทำได้ทำได้ นี่ไงเลย
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับแน่นอนฮะครัวคุณต๋อยร่วมกับโรบินสันแจกของท่านอีกแล้วนะครับ
โรบินสัน
ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมท่านจะชอบและมีความสุขอย่างที่พวกเรามีเพราะว่าก่อนที่เวลาเราจะได้ของอะไรเอามาแจกท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
เราไม่เชื่อครับ
ครับ
เขา
ต้องลองทำหมดอะ
ครับ
ไม่ใช่คือ Cuizimate เขาจะเอามาโน่นนี่มาให้เราเราบอกตรงๆเราไม่เชื่อครับเราก็ได้ขอเขาไปที่บ้านเราก่อนนะครับ
ครับ ครับ เราใช้จน
ไม่ใช่ครับ
เราก็ฮะทำไมอ่ะ
เราใช้จนหนำ
เราแค่เราแค่เอามาดูก่อนแล้วเราทดทดสอบ
เราใช้เรา
อ๋อทดสอบ
ว่าอ๋อโอเค
เราใช้กันจนหนำใจก่อนแล้วเราถึงเอามาแจก
ไม่ใช่
เอ้ยทำไมคุณณวัฒน์พูดอะไรอย่างนี้ได้ไงคุณณวัฒน์พูดน่าเกลียด
อันนี้ใหม่หมดเลย
ทำไม
ยัง
มากเลย
แล้วความจริงมันเป็นไงฮะ
ไงครับ
ความจริงคือเราไม่ได้ทำงานความจริงคือเราเอาไปที่บ้านเราคนละเครื่องก่อนแล้วเราก็ไปใช้จนเราหนำใจ แล้วเราก็ไปขอเขาใหม่อีกสิบเครื่องมา
เดี๋ยว
อ่า
แจก
มาแจกอ่า
อ๋อ
เราไม่ได้เอาเครื่องเก่ามาแจก
ไม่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 เครื่องใหม่
ที่จะแจกในวันนี้เป็นกระทะอเนกประสงค์จาก
อันนี้
Cuizimate กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับมีปุ่มควบคุมอุณหภูมิและปุ่มตั้งเวลาได้สูงสุดถึง
ครับ
สามสิบ นาทีมีไฟแสดงการทำงานและทำความสะอาดได้ง่ายนะครับสามารถทำอาหารได้หลายอย่างมากมายนอกจากความเป็นกระทะของเขาแล้วเพราะมันกระทะอเนกประสงค์
ครับ ครับ
ครับ
ทำพิซซ่าก็ได้
อ่า
ใช่ครับ
นี่เราทำมาให้ดูเลย
นี่นี่ที่
นี่นะฮะ
มูลค่าทั้งสิ้นเครื่องละ
เห็นอยู่
สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทแจกทั้งหมด สิบ เครื่อง รวมมูลค่า
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ผู้โชคดีไปรับของได้ที่
บูธครัวคุณต๋อย
บูธครัวคุณต๋อยนะครับที่โรบินสันทุกสาขาเลยนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วเห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะทำกันเหลือเกิน
ครับ
ท่านก็เอาไปทำกันเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่แล้วขอให้ท่านทำจงอย่างมีความสุขมีความสุขและท่านก็จะได้
ง่ายมากนะ ครับ
เพลิดเพลิน
ครับ
แน่นอน
เพลิดเพลินเจริญหัวใจ
อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
นะ
เดี๋ยวแต่วันนี้เรามีความเพลิดเพลินนี่คุณโก้กำลังจะมาเคลียร์ปัญหาทางบ้าน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันได้สามีเป็นฝรั่งค่ะ
สวัสดีครับ
อ่
ดี
โอ้โห
า how do you do
หลายคนอาจจะชอบ
ครับ
เพราะว่ามีวิตามินซีสูง
เอ้า
ฮะ อ๋อฝรั่งฝรั่งอ๋อฝรั่งฝรั่ง
แหม
เออเด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอัน
แหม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 
ฉันชอบค่ะเพราะว่าฉันก็พกพริกเกลือติดตัวตลอด
นี้เด็ด
โอ้
เออเด็ดเด็ดอัน
ยาม
จ้า
นี้เด็ด
อยากจะกินเมื่อไหร่ก็กินได้เลย
อ๋อ
ล้อเล่นหยอกกันค่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อดีครับ
อยู่กันมาได้ห้าปีค่ะ
ครับ
เขามีชื่อว่าจอห์น
จอห์น
จอห์นเป็นชาวอเมริกัน
อืม
อืม
ครับ
เขาดูแลดิฉันดีมากเลย
ดีมาก
อ๋อดี
กว่าพ่อจะยอมรับจอห์นเป็นลูกเขยเนี่ยแทบตายค่ะ
เออเออ
เออ
จอห์นกับฉันอยู่ที่ แอล เอ
โอ้
จอห์นส่งตั๋วให้พ่อมาหาเราค่ะ พ่อเอ่อ ส่งตั๋วให้พ่อ มาหาเราค่ะอ่ะพอมาถึงบ้านปุ๊บพ่อก็บอกโอ้จอห์น พ่อมองนายผิดไปจริง
อืมนี่ไป
อืม
ยู แอล เอแล้ว
ๆอาไปอยู่ แอล
อ่า
เอ แล้วนายดูแลลูกฉันได้ดีจริงๆบ้านนายน้องๆวังเลยนะ
อืม
โอ้โห
เออ
รวยนะ
นายทำยังไงเนี่ยจอห์น
อืม
จอห์นกอดดิฉันแล้วพูดว่า ป๊าป๊า ป๊าป๊าเห็นสะพานข้ามแม่น้ำนั้นไหม
อืม
อืม
มองลอดลงไปที่หน้าต่างสิ ผมสร้างมันแล้วผมเก็บค่าผ่านทาง
โอ
โอ้
ฉลาด
้
พ่อบอกโอ้จอห์นนายแน่มาก
อ่า
เออ
พอปลายปีพ่อส่งตั๋วให้จอห์นและดิฉันกลับเมืองไทย
อืม
อ๋อ
อยู่เมืองไทยได้สามคืนสามวัน จอห์นก็พูดกับป๊าป๊าอ่าพูดกับพ่อฉันว่าป๊าป๊า เอาเงินมาจากไหนสร้างบ้านใหม่แล้วเลี้ยงดูผมอย่างกราชาในสามวันสาม
อ๋
โอ
คืน
้
อ
พ่อก็บอกว่ามองไปที่แม่น้ำนั่นสิ
โอ้
เออเออเออ
นายเห็นสะพานไหม
เออ
เออเออ
จอห์นบอกว่าป๊าป๊า ไม่มีสะพาน
เออ
ครับ
ไม่เห็นมีสะพานเลย
เออ
ไม่มีนี่ พ่อก็บอกว่าก็ใช่สิ เงินสร้างสะพานนะป๊าป๊าเอามาสร้างบ้านแล้วก็เลี้ยงดูแกทั้งหมด
อ๋อ
โอ้ยตายแล้วอีตานี่
สงสัยสงสัยจะต้องเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรสักอย่างซึ่งมีเงินหรือว่าเป็นข้าราชการทางด้านอะไรสักอย่างแล้วไปเอางบประมาณเข้ามานะ
อีตานี่ มีงบประมาณละ
โอ้โห
ฮะ
อีตานี่
ป้าป๊า
มาป้า
ป้าป๊ารู้จักคุกไหมคุก คุกอ่ะแม
เออ่
อย่าลืมนะครับ
ครับ
วันนี้แจกกันจริงๆนะฮะกระทะอเนกประสงค์จาก
ครับ
Cuizimate กำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ที่เห็นอยู่ในขณะ
ฮะ
นี่เครื่อง
นี้นะครับจริงๆแจกกันอย่างสูงสุดแจกกันอย่างจริงใจเลยนะครับมูลค่าเครื่องละ สองพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ
แจกทั้งหมด สิบ เครื่องด้วยกัน
ครับ
ครับ
นะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่แล้วตรงนี้
มูลค่า
ครับ
ครับ
สิบเครื่องก็มูลค่า
โทรกันเลย
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อยบาท
สบายสบายใจไป
แล้วที่สำคัญกระทะอเนกประสงค์เนี่ยคือคือทำอะไรก็ได้ในนี้นะ
อืม อืม
อ่ะ
จะ แล้ว
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำพิซซ่าก็ได้ไหมฮะ
ทำที่ป้าอ่า
นี่ไงพิซซ่าไงเห็นนะ
เนี่ยพูดง่ายๆว่าคือเราสามารถที่จะทำกิจกรรมในครัวเรือนได้
ครับ
แล้วกินกันในครอบครัว
อ่า
เวลาทำอะไรปั๊บออกมาปั๊บถึงแม้ฝีมืออาจจะไม่ได้ระดับมาตรฐานมากแต่เรามีความสุขเวลากิน
สนุกสนาน
เขาไม่เอาอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วคุณชอบแกล้งเขาท่านผู้ชมชอบถามว่าคุณณวัฒน์ทำไมถึงชอบแกล้งคุณอ้อนักอันนี้ท่านผู้ชมอย่าไปโกรธ
ครับอย่าไปโกรธเลยครับ
มันเป็นมุกกันจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นพ่อลูกกัน
ฮะจริงๆว้าย
เขาก็ฮะทำไม
สวัสดีคุณพ่อ
ก็เนี่ยครับ
ฮะ
สวัสดีคุณพ่อ
พ่อลูกเขาเป็นพ่อลูกกัน
จดหมายจดหมายที่เขียนเมื่อสัก
สวัสดีคุณพ่อพ่อ
เออเออ
พ่อ
ครู่ที่ป๊าป๊าเอาสะพานไปเนี่ย
อะไรพ่อ ก็มองเห็นอยู่แล้วใครเป็นพ่อนะฮะเขาเป็นพ่อลูกกันนะเขา
โอ้
ครับ
ก็เล่นกันหยอกล้อกันเท่านั้นเอง
ครับ
เนี่ยอาไปพูดอย่างนี้
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาเชื่อนะ
เขาเชื่อเขาเขาเรื่องจริงไม่ใช่เหรอ
ครับ นะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่แต่ทั้งหมด
เอาตอนแรกที่อยู่ในห้องในห้องแต่งหน้าอะไรเงี้ย
เออ เออ
ครับ
หนูเห็นแล้วชักประวัติกันนะแม่แม่ขิงเป็นอะไรยังไงอะอ๋อ
ทำไม เออ เออ ไม่ไหวว่าอันนี้ก็แรงไปอันนี้ก็แรงไปท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นคุณแม่ผมไม่ได้เล่นด้วยนะครับโก้คนเดียวนะครับ
แรงคุณแม่ ไม่เกี่ยว คุณแม่คุณแม่ไม่เกี่ยว คนเดียว
โก้เนี่ยเวลาคิดอะไรได้ก็พูดพร่ำทำเพลงไปนะครับเฮ้ยอะไรรู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักมาแต่ตัวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาฟังก่อนสิ
เออ
แม่ขิงนี่จริงๆแล้วไม่ใช่แม่ของพี่อ้อนะครับ
อ๋อเหรอครับ
อ้าว
แต่ว่าเป็น
เป็นอะไรคุณณวัฒน์ครับ
เป็นพี่สาว เป็นพี่สาวครับผมแล้วก็
นี่
อ๋อ
เก็บพี่อ้อมาเลี้ยง
อย่า
อ๋อเก็บมาเลี้ยง
อย่ามาอย่ามาโยงญาติกันเลยนะ
เออ
เดี๋ยวคนดูเชื่อ
เออ
เออ
ก็เก็บได้จากโรงพยาบาลเด็ก
อ่า อย่าลืมนะฮะขอให้โชคดีเป็นของท่านนะฮะกระทะอเนกประสงค์จาก Cuizimate นะครับอันนี้
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆท่านผู้ชมเอาไปทำเนี่ยสนุก
ครับ
แต่มันจะมีอะไรสนุกกว่านี้ไง
ครับ
มันฟรีอ่ะ
อืม
มันฟรีฟรีจริงๆนะฮะ
ใช่ ใช่ ฟรีจริง สิบเครื่องอ่ะ
พักตัวนี้นะสิบเครื่องนะพักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลาร้ากรอบฟูทรงเครื่องครับ
โอ้ย
ผมกินแล้วผมชอบ
เหมือนน้ำพริกปลาดุกฟูแต่มันเบิ้ลกว่าด้วยรสมันเป็นบ้าน
อืมอืมอืม
ปลาร้า
และมีกลิ่นปลาร้า
ผมการันตีได้ว่านี่คือสูตรของความสุดยอดจริงๆอืม
บอกเลยวันนี้อร่อยมาก อันนี้หนูจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้อร่อยแล้วพรุ่งนี้ต้องอร่อยกว่าครับ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน